วะ เออเจอธนูกับ กระดูก แต่เนื้อซอมบี้ไม่เอาอะ โอเค ไม่ อยากสู้อยู่ไว้ตรงนั้นแต่ผมว่าผมเก็บผมเก็บเรียบหมดแล้วอะพวกนี้ผมผมเก็บหมดแล้ว เก็บคนเดียวอะ ตรงนี้เป่ายิงฝึกซ้อมยิงธนูอีกโอ้โห น่าสนใจนี่หว่า จะยิงให้โดนลูกตาเลย ปิ้ว โดนซะด้วย นี่เนี่ยเก็บ แล้วผมผมจะ ฮะ เดี๋ยวผมลงเหมืองแป๊บนึง อยู่ก็ยิ่งหิวอ่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ฟาร์มหินสักหน่อยแล้วกัน รัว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 ไปนะฮะ ห่วย โอ้โหอย่างดีเลยดิอะไรเนี่ย จะไงต่อเนาะ บ้านผมนี่ก็โคตรเละเลยอะไรเนี่ย ลงเหมืองแป๊บนึงนะครับ เฮ้ ดูนะครับมีคนดูแค่หนึ่งคนโอ้ ดูผมแค่หนึ่งคนเองกำลังดูอยู่ด้วยครับ ผมต้องลงเหมืองละ ครั้งที่แล้วลงเหมืองได้เพชรด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปค้าพวกนี้หมดแล้วดูดิดูดู อะไรเนี่ย เดี๋ยวซอมบี้ก็เกิดอีก โย ยังมีตรงไหนบ้างวะที่ผมไม่ได้ลงไปดู อ่ะ ไปตรงไหนแล้วว่าลืม โอ้เออเนี่ยเจอแล้ว อือ เออ ตรงไหนบ้างว่ายังไม่ไปน่าจะตรงนั้นครับตรงนั้น มีตรงนั้นที่ยังไม่ไปที นี่ เฮ้ยดู ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ยลุ้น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  ทำไมครับ โอเคไม่มีอะไรเลยกลับกลับกลับ กลับบ้างป่าไม่มีอะไรเลยโอ้ เสียวเว้ยเดินไปเดินมาแล้วมันตกลาวาโอ้ ตกลาวานี่ร้องกากเลย เจอโคอยู่ตรงนั้นป่ะโค เฮ้ย มืดจังวะ โอ้อะไรวะบั๊กนี่วะ ตกใจหมด ไอ้แร่ทองแดงกับไอ้อะไรนะเลสโตนนี่ผมแบบมีเยอะแล้วครับมีเยอะมีเยอะแล้วเยอะโคตรเยอะเลยอะ กุดโคไปหน่อยละกัน แค่นี้ขนแล้วโคตรอันนี้ของฟรีครับเนี่ยไปเจอในกล่อง อยู่ตรงไหนบ้างแล้ววะ โอ้ น่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ วี โอ้โห ดีนะ ที่ตกไม่โดนตรงนั้นเออกลับละ ผมจะไปตรงไหนต่อดีวะ เออเออตกตกตกลาวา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  อี โอ้ยโทรศัพท์แหลกโอ้ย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 ใจเย็น โอเคหายแหลกแล้ว อีเนี่ยเทียมไปละ แล้วผมจะไปตรงไหนต่อได้บ้างวะ น่าจะตรงนั้นมั้ง ตรงนี้จำได้ว่าเคยมาแล้วใช่ไหมวะ ใช่ เลสโตนอย่างเยอะเลยแร่ทองแดงก็ด้วย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนที่ดิ โอ้ตรงไง โอ้ยอะไรตรงนั้น ยับยับยับ อือไอตรงนี้ผมเคยมาแล้ว แต่จะมาเช็คดูให้เรียบร้อยก่อนอะไรตรงนั้นวะ อ๋อนี่ ชม มันต้องมีอะไรอยู่ตรงนั้นผมเดาอะ ดูแค่นั้นอย่าบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ไม่ลองไม่รู้ว่ามีอะไร ไหนวะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าจริงๆเฮ้ยเจอโค ถ่าน อีตั้ง อุ้ยเดินเกือบตกนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ตกระบาผมเสียวเลยนะ เสียวของหายในตัวผมมันมันก็มีเพชรด้วยอ่ะ อ่ะ มันจะต้องมีตรงไหนที่มันที่ใหม่ๆอ่ะที่ผมยังไม่ได้ไป อ่ะโอเค เออ ทางตัน ผมไม่ได้ลงมาในเหมืองตรงนี้นานแค่ไหนแล้ววะ เหมืองนี้ใหญ่นะผมอาจจะหลงทางก็ได้อ่ะ ดูดิ โคตรใหญ่กว้างด้วย เจอสลามไหม วันนี้สลามไอสลามหน้าโง่ อีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ย เออเออเออใจเย็น เออใจเย็น ว้า ผมมีลูกด้วยดูดิลูกผมอ่ะ แตก เออผมต้องไปตรงไหนต่อบ้างวะ ทางนี้ใช่ไหมผมว่าผมผมจะกลับขึ้นไปข้างบนละ ได้มาก็แค่เหมืองเดิมเดิมเดิมมาเหมืองเดิมเดิม ไม่รู้ว่ามีที่ใหม่อะไรบ้างนะครับ เจอโคก็เก็บไปหน่อยแล้วกันเพราะว่าสำคัญมากเลยโคนะ โว้ยโว้ยอะไรวะ เฮ้ยดีถล่มอะไรวะ ไปละไม่อยู่ละโลกนี้มันอยู่ยาก ไปแล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยว จำได้ผมมาทางไหนวะ ทางไหนวะ ใช่ไหมทางนั้นอ่ะ ไม่น่าใช่ทางอะ ใช่ทางนี้ไหมน่ะ โอเคไม่น่าใช่ ผมมักจะหลงทางอยู่ในเหมืองนี้บ่อยๆนะโอ้ โคตรซับซ้อนเลยใช่ไหม ตรงนี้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 ใช่ไหมตรงใช่ไหม ไม่ใช่ ยิ่งไม่ใช่เข้าไปใหญ่ จำได้ว่าตรงที่ผมอยู่มันแบบมันจะอยู่หลังน้ำใช่ไหม น่าจะ เออตรงนั้นมี โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห แต่ผมคิดก่อนผมจำได้ผมมาทางไหนวะ ลืมแล้วนะ หลงทางอ่ะ หลงทาง ใช่ไหม งับ ไม่ใช่ ผมหลงทางอะอะไรอะ เฮ้ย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  หลงทางใช่ไหมทางอะหรือว่าทางหรือว่าทางนี้ โอเคไม่ใช่จำได้ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ก็ไม่ใช่อ่ะ ผมหลงทาง เฮ้ย ช่วยด้วยหลงทาง เฮ้ยทางนี้ไหม เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ ใช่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 ทางทางนี้ทางนี้โอ้ โอ้โห หลงอยู่ตั้งนานอะไรวะ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วผมอ่ะ อะไรวะ ไม่ มันมืดแล้วด้วยครับดูดิมืดแล้วอ่ะ นอนแป๊บ เฮ้ยที่เดินฝันเดือน เออจบแค่นี้นะครับการสตรีม